สวัสดีครับ สวัสดีที่ทางช่องทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับเดินทางมาตามแนวทางครับของคุณแม่แป่นนะครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับ แต่ว่าแนวทางของคุณแม่นะครับ คุณแม่บอกว่าเข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับ ก็เลยเป็นที่มาต้องมาตามแนวทางฝากตอน FC ทางช่องอีกนะครับFC เข้ามาแล้วครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาไปตามแนวทางตัวเลขครับของคุณแม่แป่น เซียนหญิงสกลคนแรกนะครับว่าแนวทาง ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นี้ คุณแม่สิได้ตัวใดฝากตอน FC ทางช่องมาไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเอา
เอาค่ะ FC ติดตาม
โอ้ย อ่ะ
เป็นจังไดแม่แนวทางเฮาเดินดีจักงวดแล้วแม่
แนวทางแต่ ตั้งแต่นั้น แอดมินบ่มาเนาะ
ครับ
แอดมินบ่มาหาสองสามงวดเข้าเบิดซุงวด
อืม
แต่ 70มา
ครับ ครับ
บ้านก็มา64
ครับโอ
อืม
แล้วก็มา 05
้ ครับ
เข้าเบิดซุงวด
คือสามงวด
อันงวด
สามงวด
ติดเลย
05 นี่แอดมินมาสามรอบบ่พอคุณแม่จักเที่ยค่ะ FC
ก็อันมาก็เข้าเราก็ได้เนาะ
ครับ
มาสามงวดงวดใหม่นี่มื้อนี้ก็วันที่8เนาะ
อันที่8มื้อนี้
มานี่รอบที่สองได้ดิแต่งวดนี้
ถือว่าครึ่งทางเลยแม่
เออ
วันที่8นี่ถือว่าเดินทางมาครึ่งทางเลยงวดนี้
แม่น แม่น
คุณแม่ไปเที่ยวดูค่ะ
ว่าไป
FC
หลานชายหลานสาว
หลานสาวมาพาไปเที่ยวดูบ่ค่อยได้อยู่เรือน
มาครับก็เลยไปเที่ยวธรรมดาผู้เฒ่า
อือ
คุณแม่อยู่ผู้เดียว
เขาเอาผู้เฒ่าไปเที่ยว
ครับ
เอามาเบิ่งสถิติคุณแม่เพิ่นมีให้เบิ่งอยู่เด้อ FC ว่าเขาดีเดินดีบ่
นี่แหละสถิติเลขวิ่งนี่บ่ค่อยพลาดแต่ว่าบ่พลาดซะเลยก็บ่แม่นแต่ว่า7งวด8งวดก็พลาดเทื่อหนึ่ง
อืม
ก็ธรรมดาแม่ถือว่า
อ๋อ
อ่า
เดินดีแล้ว
เอาตัวหน่อยแน่เนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นเขียน
ก็ตัวน้อยแหน่
ไว้เบิ่งเพิ่นนะคะเนาะ
อืม
ส่วนเอามีสถิติให้เบิ่ง
นี่รอบนี้มา2 4 9อยู่แต่ว่าแม่ตัดเอา4กับ9เท่านั้น
อืมเลขวิ่ง 2 4 9
คือเลขวิ่งแม่มาสามตัว2 4 9บาดนี้แม่เลยมัก
เออ อ่า เอาเทื่อละสองตัว
4 กับ 9 คือ2นี่แม่คิดว่าจังไดคิดว่าบ่มา
เอา4กับ 9
คิดว่าบ่มา
บ่มา
เลยเอา4กับ9ไว้
อ่า
นี่คือเลขวิ่ง
แห่งว่ามักติด4ติด9
แม่น
ครับเอา
ติด4ติด 9
เอาเดี๋ยวแอดก็สิเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งนะคะเนาะ
ครับเพราะว่าแม่เป็นหนังสมุนแม่เพิ่นคำนวณนะครับ
เห็นว่าเพิ่นเขียนสถิติไว้เบิ่งเพิ่นล่ะค่ะ FC
แม่ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งเด้อครับ FC ในเมืองสกลบ่ว่าผู้หนึ่งเลยล่ะ ผมกับหัวตาเห็นนี่ล่ะเซียนหญิง ผู้แรกในเมืองสกลนะครับ แอดก็ไปหาเสาะหาเซียนหลายหม่องหลายบอนบ่มีนะครับบ่มี
อืม
มีเซียนหญิงผู้เดียวนี่คือคุณแม่แป้นเฮานะครับ เป็นเซียนหญิงคนแรกเลยล่ะ ในเมืองสกลก็ว่าได้
แห่งว่าเซียนผู้หญิงหายากนะคะ FC
เรียนผู้หญิง
ครับหายาก
ตามหายาก
ว่านเขาดีอยู่เลขวิ่งเฮาน่ะนะแต่ว่าจับคู่ลางเที่ยมันก็บ่เข้าปานใดเนาะกับจับคู่นั่น
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คันเอาเบิดทั้ง21ตัวนี่บ่พลาด
โอ้ยเองว่าชุดเต็ม21บ่แม่
แม่น
อืม
21ตัวนี่บ่ถือว่าหลายดีคุณแม่
อืม
แนวทางเฮา21ตัวนี่เป็นบนล่างแม่นบ่แม่
มี 21ตัวนั้นแม่น
แน่
อืมเป็นบนล่าง
ก็บ่ถือว่าหลายนะครับ
แม่น
ได้กลับบ่แม่
บ่กลับคันเอาเบิดนี่คือบ่กลับ
ยิ่งตัวตรงเลยคือถ้า 21ตัวคือบ่ต้องกลับ
อืม ถ้าคือมาสามงวดที่ผ่านมานี่คือตัวตรงเลย
คือตัวตรงเลยโอ
อืม้ตามงวดติด
คือตัวตรง
70 64 05สิตัวตรงเลย
ค่ะ เอา
เอาครับมาติดตามกัน
เอาจังสี่เนาะ FC บางคนก็สิว่าอยากเห็นชุดเต็มเฮาเอาชุดเต็มไปนำเนาะแม่เนาะแล้วก็จังคัดลงให้เพิ่นก็ได้เนาะ
อืม แม่น เออ
จังหาตัวเน้นตัวนี้ลงเอาเดี๋ยวแอดสิเขียนตัวชุดเต็มให้นะคะเนาะ
ครับคัดลอกจากลายมือแม่ออกจากสมุดกราฟิกนะครับ เพราะว่ามันเป็นสมุดคำนวณของแม่นะครับ
มันตัวหน่อยค่ะ FC
<laughs> เดี๋ยวจั่งค่อยให้แอดมินเพิ่นเขียนให้ตัวใหญ่ๆ
ครับ
เอาได้ยินแม่เพิ่นเว้าแล้วว่าเขาเดินดีก็ดีใจแล้วนะคะ FC เนาะ
เอาวิ่ง
วิ่ง
วิ่งเลย
วิ่งเนาะแม่เนาะ
วิ่ง แต่ในสูตรของเราสูตรนี้สิบ่มีเก้าเดะสิมีแต่สี่
อืม
แต่ว่าวิ่ง
อืม
4กับ9
แม่นวิ่งสี่เก้าแต่ว่าอยู่ในสูตรใหญ่นี่คือบ่มีเก้า
อืม อืมสูตรใหญ่บ่มีเก่าเลยมีแต่สี่
ได้แต่สี่ มีแต่สี่
แต่ว่าสุดคัดนั่นมีแม่นบ่แม่มี
สู ตรคัดนี่ก็สิมีอยู่จักเล็กจักน้อย
โอ
ค่ะเอาเดี๋ยวเอาชุดเต็มก่อนแม่เอาชุดเต็ม
้ เอาชุดเต็ม
เอาสูตรเต็ม
ก่อนก็ได้
ก่อน
ก่อนแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วค่อยสิคัดให้ตัวเนาะ
เอาตัวเต็มก่อนค่ะเดี๋ยวเลขวิ่งจะเอาไปใส่กับชุดคัดเพิ่นก็ได้
อืม
เอาชุดเต็มมีหยังแน่แม่
มี81
81
84
84
87
87
80
80
83
83
86
86
14
14
17
17
10
10
13
13
16
16
74โอ้47
47
40
40
43
43
46
46
70
70
73
73
76
76
03
03
06
06
63
63
นั่นแหละสูตรเต็ม
เอาชุดเต็ม21ตัวนะคะเนาะ เดี๋ยวสิเอาชุดคัดให้นำนะคะ
สายตาคุณแม่ก็ยังดีอยู่นะครับ ขนาดอ่านหนังสือหน่อยๆบ่ได้พึ่งแว่นตาได้ FC ถือว่าสายตายังดีได้คุณแม่เอาขนาดผมนั่งอยู่นี่ผมเลี้ยวไปผมบ่เห็นดิเนี่ย
บ่ อืม
เป็นเบลอๆแล้วว่าซั่นไป ถือว่าสายตาแม่ยังดีอยู่
กลับมาอีกรอบนี่เด้อเพิ่นของตามาคันเพิ่นมาถึงสามรอบก็ได้สามรอบแล้ว
ครับ
งวดที่แล้วก็น่าเสียดายเพราะว่าแอดมาตามแม่เพิ่นอยู่แต่ว่าเอาว่างกันแม่
อ่า
แต่ว่าแห่ง
เอาครับ
มาบ่เห็นกันนะคะเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็ ตั้งแต่งวดวันที่16นี่มาสองรอบแล้วได้อค่ะนี่ FC หัวแต่ติดตามเห็นเพราะว่าโทรไลน์หาแม่เพิ่น ติดบ่รับ
ไล่บ่ไล่เสีย
โอ้สัมพ่อโทรหากันบ่ได้จักเที่ย
อืม ไล่เสีย
เอาครับ แคปหน้าจอไว้ครับนี่เป็นชุดเต็มครับของคุณแม่แป้นนะครับ21คู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาเดี๋ยวสิเอา
แม่ว่าบ่ต้องกลับถ้าเป็นชุดเต็มบ่ต้องกลับยิ่งตัวตรงเลยแม่นบ่แม่
มันบ่ต้องกลับ แม่น
ครับ
สุดเน้นคือติด
พลาดได้แม่นี่
บ่พลาด
เพราะว่าผมเบิ่งแนวทางชุดเต็มนี่งามอยู่ดิแม่
เพราะว่าแม่เพิ่นก็ว่าชุดเต็มน่ะบ่พลาดอยู่แล้ว
บ่พลาด
บางงวดเข้าสองคู่บ่แม่นในชุดเต็ม
เออแม่นทั้งบนทั้งล่าง
แม่มาแห้งอยู่ดิแม่นี่แม่
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ 81
8118 นี่มาแห้งอยู่ดิ
อืม
ตามผมไปติดตามหลายสำนักนะครับ
83ก็มีติดแห้งเนาะ
อืม
83ก็มี
03 นี่ตัวหนึ่ง
นี่แหละกับ 86นี่ล่ะ
ครับ ครับแม่
8603
อืม
ตัวเลขกำลังดังเลยเนาะแม่เนาะ
นี่ตัวหนึงแม่นี่
แม่น
63 63 นี่
63 นี่ก็ดัง
เพราะว่า
FC คอมเมนต์ว่าลอตเตอรี่นี่หาซื้อยากแล้ว
อืม
เอาครับ
เอาบัดนี้เดี๋ยวเอาชุดคัดเด้อค่ะ FC
แคปหน้าจอไว้ครับนี่เป็นชุดเต็มนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ
วิ่งก็เนาะแม่เนาะ
วิ่ง
แล้วมาชุดคัดนะครับ
วิ่งนี่เป็นบนล่างมันบ่
แม่น
เป็นหยังแต่ว่าอยากได้ชุดคัดน้ำแม่ไปพร้อมครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่8แล้วนะครับให้ FC หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะ
บนล่าง
เอาชุดคัดไปนำ
4กับ9
4กับ9วิ่ง4กับ9
วิ่ง4กับ9เอาบัดชุดคัดแม่มักตัวใดแน่แม่
สุดคัดก็นอกจากกันติด4แล้วก็สิติด6เนาะ
ครับ
นี่ก็ติด4
เบิ่งเลยเดี๋ยวสิเอาแม่
เอาตัวใดแม่
ชุดคัดแม่
เอา40
40
46
46
14
14
47
47
แล้วก็ที่ได้นี่ก็คือ63
63
06
06
86
86
นี่เอาซ้ำนี่แหละเนาะอันชุดนี้นี่ซ้ำนี่ล่ะ
ชุดคัดครับ
จ้ะ
สุดคัด
แม่ยังบ่ทันเน้น
ชุดคัด
สุดคัด
ครับยังบ่ทันเน้นนะครับอ่ะ
วิ่งวิ่งมักตัวใดแม่
วิ่งวิ่งที่มักมักอยู่นี่บ่
จ้ะ
ก็มัก46 กับ86
มัก46 86
แม่น
เอา46 86 ให้ว่ามักติด4
ครับหมายความว่า เด่น
มักที่4อยู่แต่ว่าก็นี่เด้
4 วิ่งเด่นไปที่
เออเดินไปที่ 4นั่นแหละ
4 ครับอ่ะ FC ครับเตรียมแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ
ชุดเต็มแคปแล้วนะคะเนาะ
ครับชุดเต็ม
มันเป็นเก็บแล้วเอ้า
แคปแล้วนะครับเนาะ
ว่าเน้น4นั่นล่ะเลขวิ่ง
ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะเป็นแนวทาง เลขวิ่งก็คือแม่เพิ่นเน้นไปที่ 4 นะคะเนาะ FC พิจารณาเบิ่งนะคะถ้าบ่มักในชุดที่แม่เพิ่นคัดให้ก็เอาชุดเต็มไปคัดเองนะ
เอาสุดเต็ม
ครับคัดเองได้ครับ
คะเนาะ
คัดเองได้
เพราะว่า FC แคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ นี่คุณแม่คัดให้มีเกตคู่เกตหางนะครับ FC มี 40 46 14 47 63 06 86 คุณแม่เฮ้าวงกลมไปที่
ค่ะ
46 และก็86 นะครับ เป็นแนวทางฝากตอน FC ทางช่องครับย้ำว่าประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคมเด้อครับ FC แนวทางของคุณแม่แป้นนะครับ เดินดีมา3งวดติดเข้ามาลุ้นกันว่างวดที่4สิได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฉลองบ่เนาะครับคุณแม่
เออยาย
30 30ดิแม่งวดนี้แนวทางออก3งวดเด้รัฐบาล
แม่นแม่น
ครับ30 ได้รุ่นอีก
เดือนหนึ่งเราเอาสามเที่ยเลย
ครับ
ค่ะ
สำหรับเดือน ธันวาครับแนวทาง
แต่ว่า รอให้แม่เพิ่นไปเสี่ยงเลขเบิ่งก่อนเด้อ FC ถ้าฝันดีเดี๋ยวสิมาตามให้ในโค้งสุดท้ายอีกนะคะเนาะ
ครับ
เพราะว่าแม่เพิ่นฝันแม่นอยู่ดิ
แต่ฝันแม่นอยู่ค่ะบ่ค่อยฝันเดี๋ยวนี้ช่วงนี้บ่ฝันเลย
โดนๆเที่ยฝันเนาะแม่เนาะ
ครับ
เฮ็ด
นี่ล่ะ ตัวนี้ก็จะกลับก็กลับได้เด้อ6 6886นี่เพราะว่าฝันว่ายายใหม่ตาย อายุ
อืม
อืม
เลานั่น68กับ69
68 ปีฝันว่าเพิ่นตาย
ฝันว่าเพิ่นตายได้ยินข่าวว่ายายใหม่บ้านหินแผงตายซั่นโอ้ยซัมพ่อเห็นเพิ่นหน้าจืดๆไปล้างถ้วยอยู่วัดว่าซั่นว่า
อื
ก็เลยถามเพิ่นมื้อเช้าว่ายายใหม่เจ้าได้จักปี
ม
68อย่าง
ย่าง 69
69
ก็เลยมาส้นกับแนวทางของแม่
FC ซื้อไว้
แม่นก็เลย
ฝัน68 69เอาเขียนก่อน หมายไว้เลย
อืม
FC พลาดบ่ได้เด้นี่ช็อตเด็ด
เออ
อายุผู
คุณแม่ฝัน
้แม่ฝันว่าเพิ่นตายเนาะค่ะเนาะ
ฝันเห็น
ก็คือ68 69อ่ะ
เลขความฝัน
เลขความฝัน
เรื่องเลขความฝันน่ะนี่
เอาครับนี่ครับแคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงครับ เป็นแนวทางครับ
เบิ่งไว้เด้อ FC เอ้ยถ้ามันถูกก็สิได้ใส่ปีใหม่เดะเรา
เพิ่มเติม ครับ ครับได้เฮใส่ปี
ได้เฮอยู่เนาะ
ได้
ใหม่
เฮใส่ปีใหม่เด้
ส่งท้ายปีเก่าครับ อันนี้เป็นเลขความฝันด้วยครับแล้วก็มาชนกับเลขสูตรคุณแม่ครับ
เพราะว่าอั่น สามงวดมานี่ยายถูกซุงวดนั่นล่ะมันว่าถูกหลายเพิ่นว่าถูกหลายงวดคือบ่รวยเอ้ายายก็บ่ถูกหลายเนาะ
686ครับ ครับ ซื้อพ่อได้กินได้ท่านเนาะ
ซื้อพอได้กินได้ทาน
เออพอได้ยายได้ไปวัดนี่ล่ะ
แม่เนาะ ครับ
ค่ะ
งวดละ4,000 5,000ยายก็มีบ่มีทุนหลาย
ครับ
ค่ะ
เขาดีอยู่ดอกเลขวิ่งอะนะ
ครับ
ค่ะ
เอา
ว่ามันบ่พลาดละงวดนี่
ครับ
เอาความมั่นใจของคุณแม่นะคะว่าบ่พลาดว่าซั่น
เออ
FC งวดนี้
<laughs> บ่พลาดบ่พลาด
มั่นใจอยู่ว่าซั่น
ได้ฉลองใส่ปีใหม่แท้ๆเนาะแม่
เพราะว่า
เออ
เนาะ
กับเขาดีมาตลอดนะคะเพียงโอ้ยแอดสิได้เอาไลน์ไว้ใหม่ได้บัดเพราะว่าแอดก็ว่าโทรหาจังได๋คือบ่รับเพราะว่า
อันนั้นมันบ่ได้มันต้องเฟซบาดนี้ LINE เสีย
ติดตามกันเนาะ โอ้ต้องเฟซอย่างเดียวไม่วันเนาะเดี๋ยวสิได้เอาเฟซไปว่าอยู่โทรหาคือบ่รับจักเที่ยเนาะว่า
เฟซอย่างเดียว
ครับ
เอาให้ FC ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อหาซื้อใบลอตเตอรี่ไว้
เอา เอา ค่ะเอาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแม่
ครับ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดี
จ้าสวัส
ะ
ครับคุณแม่ครับ
ดีจ้าให้ร่ำให้รวยนำกัน ให้เฮตึงๆนำกันโลด
ครับ ครับ